สวัสดีครับ ไร่ซาไกแล็บนะครับ อัปเดตนะครับ ป่าที่เห็นอยู่ข้างหน้านะครับแผงนี้นะครับหนึ่งไร่ก็อายุได้สองปีแล้วเด้อครับ อายุได้สองปีแล้ววันนี้เราก็มาอัปเดตให้เบิ่งนะครับ กล้วยที่เราปลูกกะออกลูกแล้วครับ ออกได้สิได้กินแล้วครับ นี่นะครับ ช่วงนี้คือเดือนมกรานะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ อัปเดตให้เบิ่งกันนะครับ ไร่ซาไกแล็บ เป็นป่าแบบวนเกษตรนะครับ ปลูกไม้ป่าผสมกับไม้ผล เน้นความหลากหลายนะครับ ปลูกโดยการบ่ได้มีระบบน้ำเด้อครับ บ่ได้มีระบบน้ำ ในระหว่างต้นน้อยที่เราปลูกใหม่เราก็ใส่ไอ้น้ำบาดาลนะครับ บ่แม่นบาดาลนะครับ เป็นบ่อ ใส่น้ำบ่อ น้ำบ่อ น้ำสระเอานี่แหละครับ บาดาลก็มีอยู่แต่ว่าบ่ได้สูบครับ บ่ได้สูบใส่ เพราะว่ายังบ่ได้มีแผงโซลาร์เซลล์ บ่ทันได้มีอุปกรณ์ในการสูบครับ ก็เลยใส่น้ำสระอยู่ ก็ลองสูบเบิ่งมันก็ออกดีอยู่ครับ แต่ว่าน้ำสระมีอยู่ก็ใส่น้ำสระนะครับ มาหดต้นไม้ในช่วงฤดูแล้งแบบนี้แหละครับ แต่ว่าแปลงนี้คือเราบ่ได้หดแล้วครับ สองปีแล้ว เนี่ยครับ สองปีแล้วคือใหญ่แล้วครับ ท่วมหัวแล้วก็มีครับ นี่ครับ เป็นต้นยาง ต้นยางครับ อันนี้ต้นแดงครับ นี่ ผมปลูกเทื่อละไร่นะครับ เฮ็ดเทื่อละไร่เพราะว่าผมเน้นการพึ่งพาเจ้าของนะครับ พึ่งพาตนเอง โดยการใช้บ่ได้ใช้เครื่องจักร บ่ได้ใช้รถไถนะครับ เราจะขุดเอา ขุดร่องน้ำ ขุดปรับปรุงพื้นที่ก็ค่อยขุดไป ปลูกทีละไร่ เพราะว่าเราก็สิได้หดน้ำไหวครับ ถ้าเราเฮ็ดทีละหลาย เราเฮ็ดบ่ทันครับ รักษาบ่ทัน มันก็สิบ่รอดนะครับ อันนี้คือรอดแล้ว อันนี้เป็นแปลงแรกนะครับ ที่ผมปลูกไปนะครับ ได้สองปีแล้วครับ กล้วยเราก็สิได้กินแล้วครับ เบิ่งการเติบโตครับ ก็สิมีต้นน้อยต้นใหญ่นะครับ ปลูกพร้อมกันก็สร้างครับ นี่คือธรรมชาตินะครับ มันก็สิเป็นแบบนี้นะครับ เน้นการเรียนรู้ เน้นการลงมือทำพร้อมนะครับ คำว่าไร่ซาไกแล็บก็คือ ซาไกก็คือคนป่านะครับ อยู่เป็นเหมือนว่าป่า ชอบป่านะครับ แล็บก็คือการทดลองนะครับ เป็นการทดลองปลูก โดยการศึกษาจาก ผู้อื่นแน่แต่ว่าเอาก็มาปรับใส่ในรูปแบบของเจ้าของนะครับ ในพื้นที่เจ้าของ เป็นการทดลอง ว่ามันสิเป็นจั่งใดเนาะครับ ปลูกแบบนี้ห่างแบบนี้ที่แบบนี้นะครับ ปลูกต้นไม้ผลจั่งบักม่วงนะครับ เอามาปลูกแซมกับต้นไม้มันสิเป็นจั่งใดเนาะครับ กะ มื้อนี้เลยมาอัปเดตให้ พี่น้องเบิ่งนะครับ ฝากกดติดตามกด เป็นกำลังใจให้แหน่เด้อครับไร่ซาไกแล็บผมก็สิอัปเดตให้เบิ่งนะครับ เดี๋ยวก็สิ พาไปเบิ่งนะครับ แปลงที่อีกหนึ่งไร่นะครับ ที่เราเห็นอยู่นะครับ ได้ปีหนึ่งครับแปลงนั้นครับนี่คือหอดขวบมันพอดีครับ ปกติก็เป็นป่าอ้อย เพิ่งปลูกไปปีที่แล้ว เดี๋ยวสิอัปเดตให้เบิ่งอีกที่หนึ่งเด้อครับ นี่ครับก็ถือว่าเติบโตได้ดีอยู่ครับต้นไม้ครับ นี่นะครับ เดี๋ยวรอบหน้าก็สิมาเบิ่งนำเพราะว่ามันมีต้นไม้จากชนิดนะครับเนาะที่ผมปลูกไว้ผมก็จำบ่ได้มันหลายอยู่ครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ก่อนครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ